เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 5 พฤษภาคม ที่โรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่น ดร.วรโชติ พัฒน์ดำรงจิต ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนสนามบิน เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการห้องเรียนพิเศษ English Program ระหว่างวันที่ 5-6 พฤษภาคม โดยมีนายสมพงษ์บุญนาม รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบิน ตลอดจนคณะผู้บริหารโรงเรียน หัวหน้าหลักสูตร English Program ครูผู้ช่วยและครูต่างชาติโรงเรียนสนามบิน โดยในการอบรมครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากดร.วรชัย เพียทา วิทยากรจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น อาจารย์พนิตา อุทัยเภตรา อาจารย์สถาบันภาษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ให้เกียรติเป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนี้
ในวันนี้โรงเรียนสนามบินได้จัดการอบรม พัฒนาศักยภาพของครูผู้สอนภาษาอังกฤษหรือในห้องเรียน English Program ของโรงเรียนสนามบินในวันนี้นะฮะ ในขณะนี้เราก็คงจะทราบดีว่า โลกของเราได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย ฉะนั้นการเรียนการสอนเราจะต้องเพิ่ม ศักยภาพของครูผู้สอนให้มากขึ้น เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่เด็กนักเรียนของโรงเรียนสนามบินมากขึ้น ฉะนั้นในวันนี้ที่โรงเรียนสนามบินได้จัดขึ้นมานี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะครู วิทยากรจาก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็จะทำให้ได้เข้าใจถึงวิธีการสอนวิธีการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนต่างๆให้มากขึ้น ฉะนั้นผมคิดว่าการฝึกอบรมครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับโรงเรียนสนามบิน เพราะว่าโรงเรียนสนามบินเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ใน ของจังหวัดขอนแก่น ในระดับชั้นประถมฉะนั้นเป็นการให้บริการแก่สังคมโดยทั่วๆไปอย่างมากมาย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีศักยภาพในการสอนภาษาต่างชาติ ก็สามารถที่จะพัฒนาเด็กของเราไปสู่ อนาคตที่ดีมากขึ้นครับผม
ใน ปีการศึกษา 2565 นี้ โรงเรียนสนามบินของเราได้ ยกระดับ จาก Mini English Program เป็นโครงการ English Program เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง แล้วก็สร้างศักยภาพให้กับผู้เรียน จึงได้มีการอบรมเพื่อเตรียมความพร้อม ให้คุณครู สามารถจัดการเรียนการสอนในโครงการ English Program ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับ ซึ่งเราจะเปิดเรียนในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ ในลักษณะออนไซต์ 100% เพราะฉะนั้น การเตรียมการ เตรียมความพร้อมให้บุคลากร เพื่อที่จะไปถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆในโครงการ English Program แล้วก็สร้าง ความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง นะครับในปีการศึกษา 2565 นี้ เรามีความพร้อมเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรชาวต่างชาติ บุคลากร ของโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นให้ผู้ปกครองทุกท่านนะครับมีความเชื่อมั่น ในศักยภาพของโรงเรียนสนามบินในโครงการ English Program ของเราครับขอบคุณครับ